อ่าสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ Sisaket Channel นะครับมื้อนี้อยู่พี่ละครับทั้งอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษนะครับ มาเบิ่งพ่อแม่พี่น้องเพิ่นเฮ็ดหยังเพิ่นกู้หอมบ่ครับนี่ครับ เป็นเป็นหอมหยังครับหอมพันธุ์หรือหอมจังไดครับนี่เขาเขาเอิ้นหอมหยังก็ครับนี่หอมพันธุ์บ่
หอมแดงครับหอมพันธุ์นะครับ
อ๋อเอาเอาเฮ็ดพันธุ์บ่ครับนี่
ครับครับ
โอ้คันคันพันธุ์นี่มันสิหัวน้อยๆแบบนี้บ่ครับ แบบที่เขาเอาไปขายมันคือหัวใหญ่ๆตัวนี้นี่บ่อืมแบบแบบหัวใหญ่ๆนั่นตัวนั้นเอาไปขายเอาไปกินบ่ครับ
นี่แหละครับตัวนี้แหละครับ
ตัวนี้นี่คือเอาไว้ตะปลูกบ่ครับเนี่ยอืมเฮ็ดแนวอืมใส่มาเบิ่งทั้งผีเบิ่งเด้อบ้านนี่เดี๋ยวเอาทั้งผีก่อนอืมเอาโหพ่อแม่พี่น้องมันเฮ็ดหยังเนอบ้านใดก็ครับนี่ครับทั้งนี้บ้านแสนแก้วบ่ครับตำบลหยังครับบ้านแสนแก้วอ๋อบ้านแสนแก้วตำบลหนองหมีอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษอืมหอมนี่ปลูกไว้นานบ่ครับเดี๋ยวมันจังเป็นแนวใดนี่
เดือนหนึ่ง
อ๋อเดือนเดียวเท่านั้นบ่คันมันเลยเดือนคันเฮาบ่กู้บ่เก็บมันมันเป็นจังไดมันใหญ่บ่หัวใหญ่บ่โอ้บ่อันแบบที่เพิ่นเอาไปขายนั่นบ่ครับเอาไว้โดนๆนั่น
บ่จ้าบ่แม่น
บ่มันคนละอย่างกันบ่อันแบบเพิ่นเอาไปขายนั่นเป็นแบบใดหัว
ขาย
หัวใหญ่ๆนั่น
คนละฤดู
บ่
นี่ละแนวไปขาย
โอ้เป็นตะมวนเนาะครับเนาะ
ตัวนี้ก็เสียเอาเอาหัวหน่อยไปปลูกเป็นหัวใหญ่
อืมบ่
หัวใหญ่มาปลูกมันก็เลยเป็นหัวน้อย
ตัวนี้ บ่เอาหัวใหญ่มาปลูกมันกลายเป็นหัวน้อย
จ้า
คันเอาหัวน้อยไปปลูกมันกลายเป็นหัวใหญ่บ่โอ้เพิ่นว่าจังซั่นครับคุณผู้ชมมาเบิ่งนี่คือเป็นตะมวนนะครับเนี่ย
ม่วนอยู่ค่ะ
มวนบ่ <laughs> โอ้เก็บหอมกันเป็นตะมวนครับพี่น้องครับอืม
โอ้ยตกลม
บ้านแสนแก้วตำบลหนองหมีอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษเนาะครับเนาะเนี่ย
จ้า
โอ้คุณผู้ชมนี่ล่ะมองแรงปลูกหอมแดงครับคุณผู้ชมครับอำเภอราศีอ่า Sisaket Channel นะครับเด้อทาง YouTube ไปกดติดตามไว้เด้อครับเด้อ
จ้า
ช่อง Sisaket Channel จังหวัดศรีสะเกษเท่านี้แหละครับ แม่นครับอ่านี่แหละครับคุณผู้ชมมื้อนี้ Sisaket Channel เนาะพาพามาเบิ่งวิธีการเก็บกู้พันธุ์หอมนะครับพันธุ์หอมแดงเพิ่นว่านี่แหละครับหัวน้อยๆนะครับพันธุ์หอมแดง แต่ว่าถ้าเอาไปปลูกแล้วมันสิกลายเป็นหัวใหญ่เพิ่นว่าอืมอันฤดูตัวนี้บ่แม่นฤดูมันมันเลยหัวบ่ใหญ่บ่ครับ
บ่จ้าพันพันพัน
บ่โอ้บาดนี้เอาไปปลูกยามใดครับบาดนี้
ตุลา
บ่เดือนตุลาบ่จังสิปลูกได้อืมประมาณจักเดือนครับหลังจากเขาปลูกแล้วมันจังสิเก็บขายได้หอมแดงนี่สามเดือนบ่สามเดือนนี่เก็บขายได้อืมปลูกสามเดือนครับคุณผู้ชมเพิ่นว่าสามเดือนกับเก้าสิบมื้อครับปาดเพิ่นมาเก็บกู้หอมแดงกันเอาขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ